ค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ครัวนางน้อยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแนวกินของเรานะคะ แนวกินบ้านๆนี่คุณยายเพิ่นกำลังซับกบอยู่ฝักกบล่ะ เฮาสิมกพี่น้องมื้อนี้ เมนูกบเนี่ย เมนูนี้ค่ะเป็นเมนูที่ข้าวหมดติ๊บค่ะ กำลังฝักอยู่ ได้กบมาสี่ตัวค่ะเป็น บ่แม่นกบนาดอกค่ะกบเลี้ยงนี่แหละค่ะ ไปก้านเอาคุณตาเราเอา เสียงฝักมียายเรา สิมกเอาค่ะมื้อนี้สิมกใส่ใบตองเอา ผู้ดีค่ะพี่น้องมกใหญ่มกนึงเลยล่ะ ยายเรามกแซ่บได้มกยามใดนี่โอ้ย นี่เฮาสิใส่เครื่องเทศเพิ่นเด้อค่ะ
มาทำอันนั้นเลยเด้ออีกแล้ว
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้พริกขี้หนูสวนของคุณตาด้วยค่ะเพิ่นเก็บมา อันนี้ปลูกเองปลอดสารพิษ
เก็บมาจากตลาดนะครับ
ไม่ใช่พริกขี้หนูของคุณตาครับอย่าเถียงครับแล้วเพิ่นสิใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่นำได้สูตรเรา
เองเลยลูกเอ้ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่แล้วแห้งหอมพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งตอนเราซอยเราตำพุ่นละตำเครื่องลง
สนุกแซ่บโอ้นี่แหละหาไปเบิ่งทรง
ฝักแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้แหละค่ะพี่น้อง
มา
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก
ไปนั่งเลี้ยงเป็นอกเป็นใจแท้
ตำลงไปเลยตำเลย
มา
ตากผ้าให้พี่มาร์กยังไม่เสร็จ
มันยังซะอีก
เลยเลยบ่เทศสิสั่งเลย
ตัวไปลงคลิปได้ได้ยินเสียงมามา
อูจะจะอูจะจะ
แล้วแต่ตู่แล้วสุตู่แล้วตู่เว้าเลยล่ะนี่ก็
มาร์คเออเดลฟังป้านี่ซื้อแซนด์วิชไอ้หมูยองน้ำสลัด
ข่าตะไคร้ใบมะกร
คือเราโทรูสายชาร์จให้ป้า
ดใส่หลายๆพี่น้องมันจังหอม
แซนด์วิชหมูยองน้ำสลัด
ตำเลยบัดนี้
โอเค แซนด์วิช
โอ้ย
มันหลับแท้แท้
เงินมากเลย
ว่าอยู่ในสีดูนี่ มันไปตากผ้า
อยู่ในวัด
เอาสี่ออกไปกว่าเฮ้ยมันบริอึด
มายายตำต่อ ตำ โยโยโยโคกมาละแตก
โยเฮ้ย
ก็ดีแล้วค่ะ อืม
ซื้อกบมาเลี้ยงก่อนนะนี่บ่
เออมา
เสร็จแล้ว ดูดูค่ะ โอ้ย ใครบ่กินเผ็ดกับบ่แม่นมันบ่ได้เผ็ดดอกค่ะพี่น้องซ้ำเนี่ยผู้ดีแซ่บ เราจะหมกใส่ใบตองเบิ่งละยายเราปรุงเด้อค่ะบัดนี้ อาหารแนวกินบ้านๆของเฮา
ไอ้ที่ต้มน้ำนั่นเลย ไปออกนี้
ลงแล้วนะคะองค์วิเศษลงแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงนี้แห่งได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิขึ้นราคาอยู่ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ตัวนี้บอก สิมีเกลือมีน้ำปลาแดกมีผงนัวล่ะค่ะพี่น้องหลักๆนะ แต่อย่าเค็มหลายแค่นั้นล่ะ
ไอ้ประเดกกูซื้อมาเลย
เออ อาหารอีสานมันจะต้องออกแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง ต้องมีปลาแดกนี่ขาดบ่ได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าหรือคนค่ะให้เข้ากัน ใส่ผักอิตู่เข้าไปนำมันมันหอมๆมกแห้งๆมกแล้วอบเอาเนาะยาย
อือ
แม่อย่าเล้งเลยนะก็ยามันเค็มบ่แม่นหยังดอกจักเกลือจักหยัง
บ่เค็มบ่แดง
เมนูข้าวมื้อติ๊บอันนี้ค่ะ กินแล้วแซ่บเฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งตอนยายเราห่อแล้วก็อบพุ่นล่ะค่ะ แล้วแล้วพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้วก็อบหมกใส่ใบตองแล้วค่ะบัดนี้
เอาไปตองก็
ไปตัดใบตองมาแล้วพี่น้อง
อืมก็เตะบ่
ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นค่ะปลูกใบตองก็ได้ใช้ใบใช้กินหน่วยมัน กินกล้วย กินปลี กินหยวกแต่หยวกเขาบ่ค่อยกินเนาะยายเนาะ ก็เสร็จจังหมก
เขาบ่กินสอง
ป้าบอ้วน เดี๋ยวมกกันมกแล้ว เฮ็ดสองมกเอาค่ะมกเดียวมันคือสิบ อันนั้น สิได้สองมกนะ เดี๋ยวอีกหนึ่งหมก ขูดเอาคักเลยเนาะ กบยัดอั่วนี่ยัดไส้ยัดอั่วนี่ แม่นางน้อยเห็ดนี่แซ่บเด้อ เราบ่ได้เอาเนื้อหมูหรือเอาอย่างใดเอากบเอาตูกบเลยฝากลงเนาะยายเนาะ เอาเห็ดนะ บางคนว่าเขาเอาเนื้อปลาตองเนื้อหมูเนื้อปลาใส่ แต่ของเราจะเอากบนี่แหละ ฝากลงเลย ไปก็จะมาอบเลยค่ะพี่น้องอบให้มันแห้งๆเลยล่ะ ว่างสามครึ่งชั่วโมงกว่าละ จะสิได้กินบัดนี้มาเบิ่งตอนมันสุกพุ่นละค่ะน้องเอ้ย
ใส่ถ้วยน้อยไง
ออกมาแล้วนี่แหละค่ะมกกบ เดี๋ยวโซสะก่อน เมนูข้าวมดติ๊บละค่ะมานี่ มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเครื่องเทศดูค่ะ ไอขึ้นควันขึ้นเลย มาแซ่บมากินน้ำกันค่ะหมกกบของเรา
ลูกหลานเคยกิน